องทัพเรือเริ่มต้นโครงการก่อสร้างทางวิ่งที่ 2 และทางขับ สนามบินนานาชาติอู่ตะเภาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานระดับยุทธศาสตร์ของเมืองการบินภาคตะวันออก เพื่อยกระดับสู่ศูนย์กลางการบินของไทยและอาเซียน ตลอดจนรองรับการเติบโตของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ในระยะยาวด้วย ตามแผนบูรณาการที่คณะรัฐมนตรี มอบหมายให้กองทัพเรือเป็นหน่วยดำเนินการหลัก โดยมีพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ ผู้บัญชาการทหารเรือ เป็นประธานในพิธีเริ่มงานก่อสร้าง Groundbreaking Ceremony โครงการก่อสร้างทางวิ่งที่ 2 และทางขับ สนามบินนานาชาติอู่ตะเภา ในพื้นที่ของ Isolated Pad สนามบินอู่ตะเภาจังหวัดระยอง พื้นที่ Isolated Pad คือพื้นที่หรือลานจอดเครื่องบินเฉพาะกิจ ที่ถูกแยกออกจากลานจอดปกติ ที่ต้องควบคุมความเสี่ยงเป็นพิเศษ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในสนามบินค่ะ พื้นที่นี้ใช้สำหรับกรณีที่เครื่องบินลำใดลำหนึ่ง ต้องถูกแยกตัว เนื่องจากเหตุการณ์พิเศษ เช่น ผู้โดยสารหรือลูกเรือมีอาการป่วยต้องสงสัยโรคติดต่อ เครื่องบินมีเหตุผิดปกติด้านความปลอดภัย ต้องการตรวจสอบเป็นกรณีพิเศษก่อนให้เข้าเขตอาคารผู้โดยสาร พื้นที่นี้ถูกออกแบบให้ปลอดภัยและห่างจากผู้โดยสารทั่วไป เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบ ดูแล หรือดำเนินการตามขั้นตอนความปลอดภัยได้ โดยไม่กระทบต่อการทำงานของสนามบินส่วนอื่น ซึ่งพิธีเริ่มงานก่อสร้าง Groundbreaking Ceremony ครั้งนี้ มีผู้แทนจังหวัด หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้บริหารจากสกพอ รวมถึงดร.ธาริศ อิสระยั่งยืน และนายก่อกิจ ด่านชัยวิจิตร ร่วมเป็นสักขีพยาน พิธีนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของการเริ่มต้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลัก เพื่อปักธงเมืองการบินภาคตะวันออก และผลักดันอู่ตะเภาสู่การเป็น Aviation Hub แห่งใหม่ของประเทศไทยและอาเซียน โดยประธานในพิธีได้มีการกดปุ่มปล่อยตุ้มสัญลักษณ์ของการเริ่มการก่อสร้างอย่างเป็นทางการ โครงการก่อสร้างทางวิ่งที่ 2 และทางขับ ได้รับการอนุมัติหลักการตั้งแต่ปี 2561 ต่อมามีการปรับเปลี่ยนแหล่งเงินเป็นเงินกู้ตามกฎหมาย และปรับให้กองทัพเรือเป็นหน่วยดำเนินการโครงการภายใต้กรอบงบประมาณกว่า 16,000 ล้านบาท การก่อสร้างทางวิ่งและทางขับใหม่ ถือเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ EEC ช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านการบิน การขนส่ง และการลงทุน เพื่อผลักดันเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคต ถือว่าเป็นการวางรากฐานสำคัญในการยกระดับศักยภาพ EEC และระบบการบินของประเทศไทย สัญญาก่อสร้างครั้งนี้มีมูลค่ากว่า 13,000 ล้านบาทค่ะ มีการเริ่มงานแล้วตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 และจะก่อสร้างต่อเนื่อง 1,095 วัน คาดว่าจะแล้วเสร็จปลายเดือนตุลาคม 2571 ครอบคลุมงานก่อสร้างทางวิ่งใหม่ ความยาว 3,505 เมตร ทางขับกว่า 36 กิโลเมตร และระบบสาธารณูปโภคที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นำโดยนายนุสติคณีกุล ผู้อำนวยการสำนักยุทธศาสตร์การส่งเสริมและชักชวนการลงทุน พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ได้พาคณะจากสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีน รวมถึงนักลงทุนจากมหาวิทยาลัยเสฉวน เข้าเยี่ยมชมพื้นที่เขตส่งเสริมอุตสาหกรรม และนวัตกรรมดิจิทัล หรือ Eastern Economic Corridor of Digital ในจังหวัดชลบุรี ซึ่งการเยี่ยมชมครั้งนี้ค่ะ ได้รับการต้อนรับจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ Digital Economy Promotion Agency ภาคตะวันออก และบริษัท Advanced Info Service Public Company Limited จำกัดมหาชน หรือ AIS ซึ่งได้มีการบรรยายสรุปถึงการพัฒนาเขตนวัตกรรมดิจิทัล ในพื้นที่ของ EEC พร้อมมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อสร้างความร่วมมือด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมในอนาคต ตอบโจทย์การขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศด้วย และคณะผู้เยี่ยมชมยังได้เข้าเยี่ยมชม AIS Evolution Experience Center ศูนย์แสดงนวัตกรรมล้ำสมัยที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันเทคโนโลยีดิจิทัลของไทย การลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของเขตส่งเสริมอุตสาหกรรม และนวัตกรรมดิจิทัล ในการรองรับการลงทุนด้านดิจิทัล และนวัตกรรมในอนาคต เสริมความแข็งแกร่งให้เศรษฐกิจไทย และเปิดกว้างความร่วมมือกับนักลงทุนต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง